เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญาบังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับก็วันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ต้อง ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็ ถือว่านะครับเรามา พบเจอเจอกันนะ ในทุกๆครั้งที่ผมมีเวลานะครับก็จะ พยายาม นำเอาความหลากหลายนะครับนะ ของเครื่องรางนะครับนะของครูบาอาจารย์นะมาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าก็คือ โดยเฉพาะก็คือเครื่องรางนะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ หรือว่าหลวงพ่อลุ่งนะหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ผมก็พยายามที่จะนำเอา มาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับนะให้ท่านได้รับชมนะแต่ส่วนใหญ่ที่ผม ได้นำมาให้ท่านได้รับชมนะครับก็จะเป็นมีด ของหลวงพ่อเดิมซะส่วนใหญ่นะก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็ เป็นผู้ที่มีความรักความชอบนะครับนะ ในบารมีของ หลวงพ่อเดิมนะเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านนะ แต่หลวงพ่ออื่นๆก็ ก็มีครับแต่ที่มีมากมากกว่านะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะก็เรียกว่าเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมว่ากันง่ายนะ เอาละครับวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นนะครับนะ วัตถุมงคลนะครับที่วางไว้ด้านล่างนะครับจะเป็นเสื้อยันนะจะเป็นเสื้อยัน ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะ ซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้นก็เป็นยุคที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองได้เกิด ยาวต่อเนื่องกันมานะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ และที่วางไว้นะครับบนเสื้อยันนะครับก็จะเป็นมีดขนาดพกพาด้ามไม้ฝักไม้นะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมจริงๆก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะเล่มนี้นะ อ่าเฉพาะ ใบมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ห้า นิ้วนะครับรวมด้ามฝัก แปดเก้า นิ้วประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะ เอาละครับก็จะไม่เสียเวลานะครับนะเรามาดูกันเลยนะครับว่า พูดถึงนะครับมีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็จะเป็นที่นะครับนะ กล่าวขานกันมานะ จากรุ่นสู่รุ่นเลยทีเดียวนะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมนั้นเป็นที่รู้จักกันค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่า มายาวนานนะครับนะ และก็ ที่สำคัญนั้นนะครับนะพูดถึงมีดหมอเนี่ยคนก็ส่วนใหญ่ก็จะมองหา มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะก่อนใครๆต้องบอกอย่างนั้นนะ ต้องมองหามีดหมอหลวงพ่อเดิมก่อนใครนะครับยกเว้นว่า มีดหมอหลวงพ่อเดิมจะไม่มีนะครับนะจึงจะไปหา มีดหมอของครูบาอาจารย์ท่านอื่นว่ากันง่ายนะ เป็นงาที่มีความงดงามมากนะครับนะด้ามงานะเดี๋ยวขออนุญาตก็จะ ก็คือ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับซูมให้ท่านได้เห็น รายละเอียดนะครับนะให้ชัดๆหน่อยว่ากันง่ายนะ นี่นะครับเป็น มีด ลายของงานี่นะครับนะเป็นลายของงานะอันนี้เป็นปลายด้ามนะครับนะ เรียกว่าให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะ ที่สำคัญนะครับก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น มีดสองกษัตริย์นะครับมีดสองกษัตริย์แล้วก็จะเป็นแหมเจ็ดเก้านะ นะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะเป็น งานของช่างสอนนะครับนะเป็นงานของช่างสอนนะเป็นศิลปะของช่างสอนว่ากันง่ายนะ เรามาดูกันนะครับว่ามีดยุคกลางเนี่ยก็จะ มีอายุนะครับนะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า เจ็ดแปดสิบปีขึ้นไปนะครับนะมี ก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบกว่าปีขึ้นไปเอางี้นะ นะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับที่สำคัญนะเป็นแหมเงินนะครับนะเป็นแหมเงินแหมรัดนะถือว่า ถ้าเราจะ ก่อนที่จะไปดูภายในนะครับก็ดูองค์ประกอบของภายนอกนะครับนะ ให้ชัดชัดก่อนว่ากันง่ายนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับนะหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะ ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะครับเป็นส่วนของด้ามและส่วนที่สามนั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับนะ วันนี้นะครับเฉพาะใบนะครับอยู่ที่ ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ แปดเก้านิ้วนะครับประมาณนี้นะเป็นงาดิบๆนะครับเป็นงาแท้ๆนะครับไม่เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ได้มาแบบไหนก็อยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับนะ ก็ ลองดูนะครับนะ เอาล่ะนะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกแล้วนะครับแล้วลองไปดูในส่วนของภายในนะ นะครับนะ ภายในนี่นะครับก็เป็นอย่างที่ได้ เรียนไปนะครับว่า เป็นศิลปะนะครับเป็นชิ้นงานของ ช่างสอนนะครับเป็นงานของช่างสอนเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ นะครับมาให้ท่านได้ดูนะครับนะที่สำคัญนั้น ก็เรียกว่าเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ สันมีดจะหนามากนะครับสันมีดจะหนามากแล้วก็ที่สำคัญนั้นเป็นสันปะหมอนะ ต้องงดงามนะครับต้องบอกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะ ท่านลองดูนะครับในเรื่องของความเก่าหรือว่าคราบไคลนะครับที่เกาะอยู่บน แนวเซาะร่องนะครับนะจะเป็นร่องเลือดก็ดีหรือจะเป็นลาย อของเสมาใบโพนะครับนะเต็มใบก็ตามนะครับก็เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลความเก่านะ ที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะเป็น มีดที่เรียกว่าอีกเล่มหนึ่งนะเป็นอีกเล่มหนึ่งเรียกว่าเป็นมีดชั้นครูนะ เป็นมีดที่หา ชมกันได้ยากต้องต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ นี่นะครับสันมีดนะครับจะเป็นสันปะหมอก็คือตลอดแนวนะ เป็น งานที่มีความปราณีตนะครับนะค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะ ท่านดูนะครับว่าการดูมีดนะครับก็ใช้หลักสามอย่างด้วยกันนะครับที่เข้ามาพิจารณาเข้ามา เป็นองค์ประกอบนะครับนะสิ่งแรกเนี่ยท่านต้องดูในเรื่องของความเก่านะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลนะ อ่าก็คือมันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนะผมก็จะบอกได้เพียงยุคนะครับนะมีแต่ละยุคแล้วก็ของ อ่าเกจินะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นก็จะเป็นของศิลปะของช่างนะ อ่าชื่ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับนะของช่างท่านไหนว่ากันง่ายนะ หนึ่งท่านจะต้องมาพิจารณาในเรื่องของความเก่าและสองนะครับคือจะต้องมาดูในส่วนของความเป็นธรรมชาตินะ ว่ามีความเป็นธรรมชาตินะครับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนะสมกับ ยุคนะครับที่บอกไปหรือเปล่าประมาณนี้นะ ส่วนที่สามนะครับก็ต้องมาพิจารณาถึงความเป็นจริงนะ สามหลักใหญ่ๆด้วยกันนะครับนะ ก็หมายความว่านะครับนะมีความเก่าจริงแค่ไหนอย่างไรนะครับมีความเป็นธรรมชาตินะครับนะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะ จริงหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับนะ คนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะครับนะแต่เมื่อพูดไปแล้ว มันก็คงจะ เห็นไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาอีกละนะครับนะเราคงไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ทุกคนนั้น มีความเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ อ่านะครับนะเพราะการมองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อ่า มองต่างมุมนะครับนะเขาเรียกว่า อ่ามอง นะอย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนั้นคือเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะ อ่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะผิดธรรมชาตินะครับเพราะธรรมชาติของคนนี่ก็ ต่อให้มองนะครับอย่างไรตรงไหนก็จะ คิดออกมาไม่เหมือนกันนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขานะ แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็จะไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ อ่านะครับนะเพราะฉะนั้น อ่าเราจะต้องเป็นผู้ที่ อ่าเมื่อดูแล้วนะครับนะว่าใช่แล้วก็ต้องตัดสินใจนะครับนะ อ่าเมื่อตัดสินใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ อ่าจริงๆการปรึกษานะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีแต่เมื่อปรึกษา อ่าก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าก็คือหากไปปรึกษาคนผิดคนนะครับก็หมายความว่าถ้าคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมานะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นก็คือสูญเสียสิ่งแรกจะสูญเสียโอกาสนะครับนะก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครอง นะอาจจะสูญเสียของดีไปประมาณนี้นะครับนะ อ่านี่นะครับก็มาให้ท่านรับชมนะ อ่าเอาละเอาละนะครับพอดูในส่วนของใบนะครับนะเสร็จเราก็มาดูในส่วนของกันนะครับกันนี่ก็ถือว่านะครับผมพยายามตอกย้ำซ้ำเติมในเรื่องของกันนะ อ่าถือว่านะครับนะกันเป็นจุดที่สำคัญนะครับที่สุดนะครับนะอีก อ่าช่วงหนึ่งนะครับนะอ่าของมีดนะครับนะ ถือว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดก็ดีนะ ก็จะถูกบรรจุนะครับนะเอาไว้เมื่อบรรจุนะครับนะ มวลสารต่างๆลงไปในกันก็จะถูกปิดด้วยข้างนะ อ่านี่นะครับนะก็จะปิด ถูกปิดด้วยข้างนะครับเรียกว่า แน่นปึ๊กเลยนะครับนะสนิทนะอันนี้ก็ เอามานะครับนะเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับนะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของด้ามบ้างนะครับนะก็อย่างที่ให้ท่านดูในเบื้องต้นนะครับนะ ด้ามก็จะเป็นอย่างที่ได้เรียนไปนะครับเป็นด้ามงานะ งาดิบๆนะครับนะเป็นงาแท้ๆนะครับไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ที่สำคัญมีเล่มนี้ก็จะถูกนะการใช้งานมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะต้องบอกว่าโชคโชนงี้ดีกว่านะ อ่านี่นะครับนะพยายามจะ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูนะครับนะในส่วนของ มีดเล่มนี้นะครับนะในส่วนของมีดเล่มนี้นะแล้วก็นะครับพยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นชัดๆนะนะครับนะไม่ต้องการที่จะ ให้ภาพที่มัน ก็คือ ฝ้ามัวนะครับนะก็อยากจะให้ท่านเห็นชัดๆนะแต่ก็พยายามเต็มที่นะครับปรับกล้องให้โฟกัสเต็มที่นั่นแหละนะ ถ้าเกิดว่ามัน อาจจะมีช่วงมองไม่ชัดมั่งนะครับนะก็เป็นต้องต้องกราบขออภัยนะ แต่ผมเองก็พยายามที่จะ ซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นเนื้อแท้นะของ มีดเล่มนี้นะครับนะ นี่ก็ลองวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะครับนาคก็จะเป็นแหวนที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่ สิบสี่กับ ยี่สิบเก้า วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับนะเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในเตโอนะครับนะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับนะหรือว่ากดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับนะหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหน แล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไป เก็บปัญหานะครับอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้เมื่อติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะ ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ